สวัสดีครับ คนโดยทั่วไปเนี่ยจะจำว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยเป็นผู้ที่สร้างอยุธยาแล้วก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 ที่จริงถ้าเทียบกันแล้วนะครับ จะจำ ชื่อพระเจ้าอู่ทองได้ดีกว่าจำสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 ซะอีก ถ้าถามต่อว่าอยุธยาเนี่ยสืบมาจากไหน ก็นึกต่อแล้วก็พยายามคิดว่าพระเจ้าอู่ทองเสด็จมาจากที่ไหนอยุธยาคงจะสืบรากเหง้ามาจากที่นั่น ทำนองว่าสองเรื่องนี้ผูกกัน พระเจ้าอู่ทองเสด็จมาจากไหน คลิปในตอนนี้ไม่ได้จะตอบคำถามนะครับ ในทางตรงกันข้ามตั้งข้อสังเกตด้วยซ้ำว่าคำถามนี้แหละที่เป็นปัญหา ของประวัติศาสตร์ไทยทำให้ประวัติศาสตร์เดินหน้าต่อไปไม่ได้ ประวัติศาสตร์ไทยจะเดินหน้าต่อไปได้ต้องเข้าใจความจริงบางอย่าง ความจริงว่าพระเจ้าอู่ทองไม่ได้สร้างอยุธยา แต่ชาวอยุธยาสร้างพระเจ้าอู่ทอง พระเจ้าอู่ทองเป็นกษัตริย์ในตำนานนะครับ เกิดมาจากการที่คนโบราณพยายามจะตอบคำถาม ว่ารากเหง้าเขาเนี่ยมาจากไหนบ้าง นับจากอดีตเรื่อยมานะครับ พระเจ้าอู่ทองก็เหมือนกับมีตัวตนที่ชัดขึ้น เรียกว่าเหมือนกับมีพัฒนาการแบ่งเป็น3ยุค ยุคแรกในช่วงก่อนเสียกรุงครั้งที่1ตอนนั้นยังไม่มีตัวตนชัด พอหลังจากเสียกรุงครั้งที่1เหมือนกับว่าตัวตนที่ปรากฏในเอกสารนะชัดเลย แต่พอในสมัยรัตนโกสินทร์ยิ่งชัดขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็เกิดเป็นอารยธรรมมีศิลปกรรมด้วยคือศิลปะอู่ทอง ไปดูยุคแรกกันก่อนนะครับ ในช่วงก่อนเสียกรุงครั้งที่1เนี่ย ถ้าเราดูจากเอกสารเราไม่พบ นามพระเจ้าอู่ทอง ในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐ กษัตริย์พระองค์แรกนี่ก็คือสมเด็จพระรามาธิบดี ไม่ได้มีวงเล็บพระเจ้าอู่ทอง แม้กระทั่งในช่วงเรื่องราวก่อนเกิดอยุธยานะครับ ตอนที่สร้างวัดพนัญเชิง ก็ไม่ได้พยายามที่จะเติมเต็มด้วยการใช้พระเจ้าอู่ทองเนี่ยสวมลงไปในช่วงเวลานั้น เช่นเดียวกันกับชินการมาลินีหรือว่าชินการมาลีปกรณ์ก็ใช้คำว่าสมเด็จพระรามาธิบดีเหมือนกัน อาจจะออกคำต่างไปนิดนึงเป็นสมเด็จพระเจ้ารามาธิบดีกัมโพช แต่ว่าโดยรวมก็คือพระองค์เดียวกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในช่วงแรกช่วงก่อนเสียกรุงครั้งที่1เราไม่พบพระนามพระเจ้าอู่ทอง ในช่วงที่2นะครับหลังจากเสียกรุงครั้งที่1ปรากฏพระนามพระเจ้าอู่ทอง ก็ผมจะยกสัก3เอกสารแล้วกันนะครับพรรณนาสยาม พงศาวดารอยุธยาฉบับวันวลิตแล้วก็คำให้การชาวกรุงเก่า ในพรรณนาสยามเนี่ยจะเก่ากว่าในช่วงวันวลิตเล็กน้อย แล้วก็ปรากฏพระนามพระเจ้าอู่ทองแล้ว โดยบอกว่าเสด็จมาจากจีน ส่วนในพงศาวดารอยุธยาของฉบับวรรณวลิตเองนั้นก็ปรากฏพระนามพระเจ้าอู่ทองด้วยแล้วก็เรื่องราวจะคล้ายๆกันนะครับต่างกันในส่วนของรายละเอียด ส่วนเอกสารคำให้การชาวกรุงเก่าเนี่ย ก็ปรากฏพระเจ้าอู่ทองเหมือนกันแต่ว่าเป็นพระเจ้าอู่ทองที่สืบมาจากพระร่วง ผมปูพื้นนิดนึงนะครับในช่วงเสียกรุงครั้งที่หนึ่งเนี่ยอยุธยาเสียประชากรไปเยอะเลย ถูกกวาดต้อนไปพม่าบ้างแล้วก็เมืองละแวกในเขมรบ้างพอกู้กรุงครั้งที่หนึ่งพระนเรศก็กวาดต้อนผู้คนมาจากหลายที่มาตั้งถิ่นฐานในอยุธยาเป็นประชากรใหม่ แล้วก็ประชากรใหม่เนี่ยก็เหมือนกับจดจำเรื่องพระเจ้าอู่ทองมาแต่ว่ามีหลายสำนวนนะครับ ในส่วนที่บอกว่าพระเจ้าอู่ทองเสด็จมาจากจีนนะครับก็พอจะอธิบายได้ว่าน่าจะเป็นสำนึกความทรงจำของกลุ่มคนที่เป็นพ่อค้าแล้วก็แรงงานหน้าท่าที่อยู่ในละแวกทางใต้ของอยุธยาซึ่งทำงานเกี่ยวกับการเดินเรือเป็นหลัก พอมีเรื่องราวที่มากับผู้คนทางเรือนะครับก็จะจดจำมาด้วย บ้างก็อธิบายว่า เป็นประวัติศาสตร์ช่วงราชวงศ์หยวนที่ต่อกับหมิง หยวนต่อกับหมิงเนี่ยจะมีกษัตริย์แล้วก็เจ้านายชั้นผู้ใหญ่หลายๆพระองค์ที่เป็นบรมวงศานุวงศ์นะครับที่ต้องลี้ภัยเนื่องจากมีการขึ้นราชวงศ์ใหม่ ลี้ภัยไปยังบ้านเมืองต่างๆก็อาจจะเอาเรื่องต้นฉบับนี้มาแปลงเป็นพระเจ้าอู่ทองทำนองว่าพระเจ้าอู่ทองก็ลี้ภัยมาจากเมืองจีนแล้วก็มาสร้างเมืองใหม่คืออยุธยาเพราะว่าช่วงหยวนต่อหมิงก็ร่วมสมัยกันกับสมเด็จพระรามาธิบดีที่1พอดี ส่วนถ้าเป็นคำให้การชาวกรุงเก่าที่บอกว่าพระเจ้าอู่ทองสืบมาจากพระร่วงนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นความทรงจำของผู้คนเมืองเหนือเพราะพระนเรศก็เคยกวาดต้อนครัวเมืองเหนือมาแล้วก็มาเป็นประชากรของอยุธยา พออยู่ไปก็อาจจะเอาเรื่องพระร่วงนะครับมาปรับให้เข้ากับตำนานเรื่องพระเจ้าอู่ทอง โดยเอาพระร่วงเนี่ยเอาไว้ทางด้านหน้าพระเจ้าอู่ทองและกลายเป็นต้นวงของพระเจ้าอู่ทองไป อย่างไรก็ดีนะครับ ในช่วงยุคที่2ประเด็นที่ผมอยากจะชี้ให้ดูก็คือว่าในช่วงก่อนเสียกรุงครั้งที่1เนี่ยพระเจ้าอู่ทองไม่มีตัวตนไม่เคยปรากฏในเอกสารนะครับแต่ว่าพอหลังเสียกรุงครั้งที่1เนี่ยพระเจ้าอู่ทองปรากฏตัวตนมีพระนามอย่างชัดเจน ในยุคที่3ก็คือในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับพระเจ้าอู่ทองนอกจากปรากฏตัวตนแล้วยังมีอารยธรรมมีรูปแบบศิลปกรรมก็คือศิลปะอู่ทอง จะเริ่มเรื่องจากสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพก็ได้นะครับพระองค์ต้องการที่จะเรียบเรียงประวัติศาสตร์ไทย และพระองค์ก็ไปตรวจสอบตำนานต่างๆด้วยนะครับว่าจริงหรือเปล่าโดยไปตรวจกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ พอมาถึงในส่วนของอยุธยาก็จะมีลำดับกษัตริย์ พระองค์ก็ใช้ลำดับกษัตริย์แรกสุดก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่1แต่ว่าพระองค์วงเล็บว่าพระเจ้าอู่ทองแล้วก็วงเล็บปิด เป็นการสวมพระเจ้าอู่ทองลงไปในสมเด็จพระรามาธิบดีที่1เหมือนกันกับวันวลิตนะครับ วันวลิตก็สวมพระเจ้าอู่ทองลงไปในสมเด็จพระรามาธิบดีที่1เหมือนกัน คราวนี้พอสวมไปนี่ก็เกิดเป็นแบบเรียนแล้วก็เอาไปใช้ในกรมศิลป์ด้วย ก็เลยทำให้คนชั้นหลังจำไปว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่1มีพระนามลำลองก็คือพระเจ้าอู่ทอง พอเกิดนักวิชาการสาขาอื่นๆยกตัวอย่างเช่นทางประวัติศาสตร์ศิลปะใช่ไหมครับ เจอโบราณวัตถุก่อนอยุธยาก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นศิลปะอู่ทอง ยกตัวอย่างเช่นพระพุทธรูปก็จะมีพระพุทธรูปอู่ทอง1อู่ทอง2แล้วก็อู่ทอง3เจดีย์นะครับอาจารย์นอณปากน้ำก็เรียกว่าเจดีย์ศิลปะอู่ทองเป็นต้น กลายเป็นว่าพอมาถึงยุคนี้พระเจ้าอู่ทองมีตัวตนยิ่งชัดเจนมากขึ้นไปอีกมีอารยธรรมมีศิลปะก็คือศิลปะอู่ทอง ที่จริงตำนานพระเจ้าอู่ทองเนี่ยเกิดมาจากคนโบราณพยายามที่จะตอบคำถามนะครับว่ารากเหง้ามาจากไหนแล้วก็ใช้พระเจ้าอู่ทองเนี่ยเติมคำลงไปในช่องว่างเพื่อที่จะตอบความเชื่อตัวเอง แต่ว่าปัญหามาเกิดเวลาที่คนรุ่นใหม่เนี่ยเอามาใช้ในการตอบประเด็นทางประวัติศาสตร์ไม่ได้เน้นความเชื่อแล้วแต่กลายเป็นเรื่องความจริง พระเจ้าอู่ทองที่อยู่ในตำนานก็เลยเข้ามาโลดแล่นในเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ถ้าใช้แทนเฉพาะชื่อไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ว่าคราวนี้เรื่องที่พ่วงกับพระเจ้าอู่ทองตามมาด้วย ยกตัวอย่างเช่นสมเด็จพระรามาธิบดีที่1สืบมาจากไหน คนที่เชื่อว่าพระเจ้าอู่ทองเสด็จมาจากจีนก็จะไปเชื่อในทำนองว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่1จะต้องเสด็จมาจากจีนด้วย แล้วก็ศิลปกรรมที่เกิดขึ้นในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่1ยกตัวอย่างเช่นพระปรางวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ สมมุติถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าอู่ทองมาจากจีนก็จะกลายเป็นว่าพระปรางก็ต้องมีอิทธิพลที่สืบมาจากจีนแบบนั้นหรือเปล่า แล้วที่สำคัญก็คือว่าสำนวนพระเจ้าอู่ทองมีเยอะนะครับพอเอามาใช้ในการตอบคำถามทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเถียงกันไม่จบ แล้วแต่ละฝ่ายก็รู้สึกจริงจังมากเพราะรู้สึกว่าต้องมีข้อเท็จจริงเพียงข้อเดียวเท่านั้นที่ถูกต้องก็คือข้อของเราส่วนของคนอื่นเนี่ยจะผิด จะแก้ปัญหาอย่างไร โดยส่วนตัวผมจะไม่ใช้คำว่าอู่ทองเลยนะครับ ผมจะไม่แทนสมเด็จพระรามาธิบดีที่1ว่าพระเจ้าอู่ทอง แล้วก็จะไม่แทนศิลปะก่อนอยุธยาว่าศิลปะอู่ทองด้วยเพราะจะทำให้เกิดความสับสน จะใช้คำว่าศิลปะก่อนอยุธยาใช้เป็นคำกลางๆไป ยกเว้นแต่ว่าถ้ามีประเด็นเฉพาะนะครับที่สามารถปักหมุดเมืองเฉพาะหรือว่าเวลาเฉพาะไปได้เลย ยกตัวอย่างเช่นอาจารย์พิพัฒน์เคยศึกษาเรื่องพระพุทธรูปอู่ทอง1 2 3อาจารย์พิพัฒน์ก็อธิบายว่าควรจะใช้คำอื่นที่มีเอกสารรองรับยกตัวอย่างเช่นล้านนาเคยใช้คำว่าพระพุทธรูปแบบกัมโพช ถ้าสามารถปักหมุดไปได้เลยว่าเป็นกัมโพชหรือเป็นสุพรรณก็ปักหมุดไปเลยแต่ว่าถ้ายังปักหมุดไม่ได้ก็เอาหลวมๆนะครับใช้คำว่าศิลปะก่อนอยุธยากษัตริย์ในสมัยก่อนอยุธยาอย่าใช้คำว่าศิลปะอู่ทองหรือว่ากษัตริย์อู่ทอง ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องของการหาหลักฐานแล้วก็หลักการนะครับ ในขณะที่ตำนานพระเจ้าอู่ทองนั้นเป็นผู้คนที่เขาพลัดพรากมาจากท้องถิ่นต่างๆตอนที่เขามาอยู่ในอยุธยา และเขาก็ใช้ตำนานนี้ในการเติมเต็มจิตใจตัวเอง ทางแก้นะครับเราไม่ต้องลบตำนานเพียงแต่ว่าแยกตำนานให้ขาดออกจากประวัติศาสตร์ ไม่ต้องลบแต่ว่าขอให้รู้ว่าตำนานนั้นอยู่ในโลกส่วนไหนส่วนข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์อยู่ในส่วนไหนแยกกันให้ชัดเจนก็พอ หรือว่าถ้าเรามีประเด็นนำมาจากตำนานและอยากจะมาตรวจสอบอย่างนั้นก็ทำได้แต่ว่าให้ดึงบางประเด็นที่อยู่ในตำนานแล้วก็มาใช้เป็นสมมติฐานก็พอแล้วก็มาตรวจสอบกับข้อเท็จจริงว่าเป็นไปได้ไหมอย่าเอาประเด็นในตำนานมาใช้เป็นคำตอบ คนทั่วไปจะจำพระเจ้าอู่ทองสร้างอยุธยาและจำได้ดีกว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่1ซะอีกนะครับ ถ้าถามว่าอยุธยามีรากเหง้าไปจากไหนแทนที่จะไปสืบค้นหลักฐานทางโบราณคดีแล้วก็ศิลปกรรมที่อยู่ในข้อเท็จจริงกลับกลายเป็นว่าไปนั่งคิดว่าพระเจ้าอู่ทองสืบมาจากไหนอยุธยาน่าจะสืบมาจากที่นั่น อันนี้เป็นประเด็นที่ผมบอกว่าทำให้ประวัติศาสตร์ไม่สามารถเดินหน้าได้นะครับเพราะว่ากลายเป็นว่าประวัติศาสตร์ไปผูกกับตำนาน อย่างไรก็ดีนะครับที่เล่านี้เป็นเพียงข้อคิดเห็น อาจจะถูกหรือผิดก็ได้ ลองนำไปคิดพิจารณาดูก่อน มีความเห็นอย่างไรลองมาแลกเปลี่ยนกัน